สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลสามกับคุณครูเจนอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยปริมาตรน้ำหนักค่ะ กิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ค่ะ เรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนเลยนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปทำกันเลยค่ะ
Aram sam sam, aram sam sam, gulli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, gulli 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 ram sam sam, Arabi Arabi, gulli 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 ram sam sam, Arabi Arabi, gulli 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 ram sam. Aram sam sam, aram sam sam, gulli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, gulli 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 ram sam sam, Arabi Arabi, gulli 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 ram sam sam, Arabi Arabi, gulli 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 ram sam sam.
ค่ะเด็กๆคะต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ค่ะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะมา อ่าฝึกผันวรรณยุกต์นะคะ อักษรกลางนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปเลยค่ะ
อักษรกลางนะคะ ผันวรรณยุกต์ได้ ห้า เสียงค่ะ ห้า เสียงคือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาใช่ไหมคะ รูปของเสียงสามัญก็คือไม่มีรูปนั่นเองค่ะ อันนี้คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวานะคะ ห้า เสียงครบเลย เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่นคำนี้ค่ะ กอ ก เห็นไหมคะว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์เลย แบบนี้คือเสียงสามัญค่ะ กไม้เอกกอ กไม้โทก็ กไม้ตรีกอ กไม้จัตวากอ ก ก่อ ก็ ก ก่อ เห็นไหมคะว่าสามารถผันวรรณยุกต์ได้ ห้า เสียงครบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนและการอ่านของแต่ละคำนะคะ เราเริ่มจากเสียงสามัญกอ ก เราจะอ่านว่ากอ กค่ะ เสียงเอกกอกไม้เอกก่อใช่ไหมคะ เราจะอ่านว่ากอเอกก่อ กอโทก้อ กอตรีกอ กอจัตวากอ ผันได้ห้าเสียงแบบนี้เลยค่ะ เราลองมาดูคำอื่นๆกันบ้างนะคะ กอโอโก โกเอกโก โกโทโก โกตรีโก โกจัตวาโก โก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  เขาทำตัวโก้ค่ะ เห็นไหมคะ แต่งตัวโก้เลยค่ะ จออาจา จาเอกจ่า จาโทจ้า จาตรีจ้า จาจัตวาจ๋า จาจ่า จ้า จ้า จ๋า ไฟจ้า ตาจะเสีย ตอเอาเตา เตาเอกเต่า เตาโทเต้า เตาตรีเต้า เตาจัตวาเต๋า เตา เต่า เต้า เต้า เต๋า อย่างในภาพที่มาก่อนเลยนะคะ เต่าทะเลมีสี่ขา เห็นไหมคะว่าใช้เต่าเอกเต่าค่ะ ดอไอได ไดเอกได ไดโทได้ ไดตรีได ไดไม่จัตวาได ได ได ได้ ได ได ทำดีได้ดี ไดไม่โทได้นะคะ ทำดีได้ดีค่ะ ภาพนี้เลย บออบอ บอเอกบอ บอโทบอ บอตรีบอ บอจัตวาบอ บอ บ่อ บ่อ บอ บอ ในบ่อมีกอบัวค่ะ ปออีปี ปีเอกปี ปีโทปี้ ปีตรีปี ปีจัตวาปี ปี ปี ปี้ ปี ปี โจเป่าปี่ไพเราะค่ะ ใช้ปีเอกปีเห็นไหมคะ ออูอู อูเอกอู อูโทอู อูตรีอู อูจัตวาอู อู อู อู้ อู อู แปะอูเอาอู่มา อู่ในที่นี้หมายถึงเปลนั่นเองค่ะ มาเล่นเกมกันเถอะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆช่วยกันเติมคำนะคะ เกมคำไหนกันนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูมีคำกำหนดให้ทางด้านซ้ายมือ ให้เด็กๆนะคะเลือกคำมาใส่ในประโยคให้สมบูรณ์และถูกต้องนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเรียง ห้า วรรณยุกต์กันก่อนนะคะ ดออาดา ดาเอกดา ดาโทดา ดาตรีดา ดาจัตวาดา ดา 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 อ่าเราเรียงเสร็จแล้วเรามาดูคำกันค่ะ ป้าจูดุ ลูลู เอ ป้าจูดุอะไรลูลูคะ เราจะเลือกคำไหนดีคะเด็กๆ อ่าหลายคนได้แล้วด่านั่นเองค่ะ ป้าจูดุด่าลูลู ดาเอกด่าค่ะ คำต่อมาอ่ะเรามาเรียงกันก่อนนะคะ บอโอโบ โบเอกโบ โบโทโบ โบตรีโบ โบจัตวาโบ โบโบ โบ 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 เขาเจอผีตา ตาอะไรคะ โบเก่งมากค่ะ เขาเจอผีตาโบ เรามาดูคำนี้กันค่ะ ตออัวตัว เราเริ่มจากเสียงสามัญก่อนนะคะ ตัวเอกตัว ตัวโทตัว ตัวตรีตัว ตัวจัตวาตัว ตัว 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 ปู่ตี ไปยะลา เอ๊ปู่ตีอะไรไปยะลาคะ ถ้าเกิดว่าปู่เนี่ยนั่งรถไฟ ปู่จะต้องตี ตั๋วค่ะ ปู่ตีตั๋วไปยะลา ถูกต้องค่ะ ตัวไม้จัตวาตั๋ว ออีอี อีเอกอี อีโทอี อีตรีอี อีจัตวาอี อีอีอี อีอี เอาเก้า มาสี่ตัว เอาเก้าอะไรคะ ที่เรานั่งอยู่ตอนนี้ก็คือ อีอีอี เก้าอี้ค่ะ เอาเก้าอี้มาสี่ตัว โอ้ คำนี้นะคะ สองคำเลยนะคะ ที่เราต้องเลือกมาใส่ เรามาเรียงกันก่อนค่ะ ตอเอียเตีย เตียเอกเตีย เตียโทเตี้ย เตียตีเตี้ย เตียจัตวาเตีย เตียเตี่ย เตี้ย เตี้ย เตี๋ย เอ เราจะเลือกคำไหนดีนะ อ่า ได้แล้วค่ะ อาเตี่ย แก ตัว เตี้ยค่ะ เก่งมากค่ะ ส่งคำตอบแล้ว
อ่าเด็กๆคะเด็กๆเก่งกันทุกคนเลยนะคะ ต่อไปนะคะ อ่าวันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนจินตคณิตให้เด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ ฝึกบ่อยๆทำซ้ำๆเราจะได้ทำเก่งนะคะ อ่าเราต้องฝึกบ่อยๆทำซ้ำๆไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้ง ในการสอนบวกลบเลขโดยการใช้นิ้วมือ แบบจินตคณิตอันซันกันนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนที่เราจะไปบวกลบเลข หกถึงเก้า กัน มือซ้าย อยู่ฝั่งนี้นะคะ มือซ้ายเท่ากับหลัก สิบ มือขวาเท่ากับหลักหน่วย คราวนี้เราจะบวกลบเลข หนึ่งถึงสี่ เลข หนึ่งถึงสี่ ก็คือ สี่ นิ้วข้างบนนี้นะคะ อย่างเช่น หนึ่ง บวก สาม ลบ สี่ บวก สี่ คำตอบคือ สี่ เรามาลองหลักสิบกันบ้างนะคะ อย่างเช่น สิบ บวก สาม มสิบ ลบสี่สิบ บวกสี่สิบ คำตอบคือ สี่สิบ คราวนี้เราลองมาทบทวนการบวกลบเลข ที่เพิ่มเลขห้าขึ้นมา เลขห้าคือนิ้วโป้งแบบนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง บวกห้า ลบห้า บวกสาม คำตอบเท่ากับสี่ คราวนี้เรามาลองหลักสิบกันดูบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่น สิบ บวกห้าสิบ เพิ่มนิ้วโป้งขึ้นมา บวกสามสิบ ลบห้าสิบ คำตอบเท่ากับสี่สิบ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเรามาต่อกันด้วยการบวกลบเลข หกถึงเก้า กัน คราวนี้เราลองมาเพิ่มเลขห้าขึ้นมา เลขห้า อย่าลืมม้วน แบบนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างด้วยกัน อย่างเช่น สี่ บวกห้า ให้เพิ่มนิ้วโป้งขึ้นมาเลย และถ้าเราอยากที่จะลบห้าก็แค่ลบนิ้วโป้งลงไป คำตอบก็จะเท่ากับสี่ แบบนี้นะคะ คราวนี้มาลองหลักสิบกันบ้าง อย่างเช่น สี่สิบ บวกห้าสิบ เหมือนเดิม เพิ่มนิ้วโป้งขึ้นมา ลบห้าสิบ ก็ลบนิ้วโป้งลงไป คำตอบคือ สี่สิบ แบบนี้นะคะ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปบวกลบเลข หกถึงเก้า เรามาทบทวนการบวกและการลบว่าเราจะบวกจากทางนิ้วชี้แบบนี้นะคะ และเราจะลบจากทางนิ้วก้อยแบบนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งบวกจากทางนิ้วชี้ ลบจากทางนิ้วก้อยแบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าเลขหกประกอบด้วยยังไง เลขหกทำมือแบบนี้นะคะ มีเลขห้าอย่าลืมม้วนกับหนึ่งแบบนี้นะคะ เลขเจ็ดทำแบบนี้นะคะ มีเลขห้าอย่าลืมม้วนกับสองแบบนี้นะคะ ต่อไปเลขแปดทำมือแบบนี้นะคะ มีเลขห้ากับเลขสามแบบนี้นะคะ ต่อไปเลขเก้าทำมือแบบนี้นะคะ มีเลขห้าอย่าลืมม้วนกับเลขสี่แบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาลองบวกลบเลขหกถึงเก้าด้วยกันนะคะ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง บวก หก ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะบวกขึ้นไป ให้เราเพิ่มนิ้ว ห้า อย่าลืมม้วนขึ้นมาก่อน และเพิ่มมาอีกหนึ่งนิ้ว คำตอบคือ เจ็ด แบบนี้นะคะ คราวนี้เราอยากที่จะลบเลข หก ลงไป ก็เหมือนเดิม ให้เราลบเลข ห้า อย่าลืมม้วนลงไปก่อนแบบนี้ และลบเลข หนึ่ง ตามมาแบบนี้นะคะ คำตอบคือ หนึ่ง แบบนี้ คราวนี้เราลองมาบวกลบกันดูอีกครั้งหนึ่ง โจทย์คือ หนึ่ง บวก หก ลบ หก บวก สาม คำตอบเท่ากับ สี่ แบบนี้นะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นช่วงใบงานน่ารู้นะคะ ค่ะ เรามาดูใบงานที่หนึ่งกันค่ะ ค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่สี่ เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาฝึกผันวรรณยุกต์นะคะ ค่ะ เรามาดูคำแรกนะคะ บออาบา บาเอกบา บาโทบ้า บาตีบ้า บาจัตวาบา บาบาบ้า บ้าบา ค่ะ คำที่สองนะคะ บออีบีนะคะ บออีบี บีเอกบี บีโทบี บีตีบี บีจัตวาบี บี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  คำที่สามนะคะ บออูบู บูเอกบู บูโทบู บูตีบู บูจัตวาบู บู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  คำที่สี่นะคะ บอเอเบ เบเอกเบ เบโทเบ เบตีเบ เบจัตวาเบ เบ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  คำที่ห้านะคะ คำว่า แบนะคะ บอแอแบ แบเอกแบ แบโทแบ แบตีแบ แบจัตวาแบ แบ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  ค่ะเด็กๆคะ เด็กๆสามารถอ่านทวนซ้ำได้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ใบงานที่สอง วันนี้นะคะ เราก็จะมาบวกลบเลขอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ สิบ บวกสี่ บวกห้า เท่ากับสิบเก้า ข้อที่สอง สิบ บวกเก้า ลบสอง เท่ากับสิบเจ็ด ข้อที่สาม สิบ บวกสี่ ลบสอง เท่ากับสิบสอง ข้อที่สี่ สิบสอง บวกห้า ลบหนึ่ง เท่ากับสิบหก ข้อที่ห้า สิบสี่ บวกห้า ลบสาม เท่ากับสิบหก ใช่แล้วล่ะค่ะ ค่ะเด็กๆคะ เขียนงานเสร็จทุกครั้งอย่าลืมเขียนวันที่นะคะ เขียนชื่อ และก็ถ่ายภาพลงในกลุ่มไลน์ของเรานะคะ วันนี้หมดเวลาเรียนแล้วไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ